Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
ราณีลักษมีไบ ราชินีแห่งจันสี เธอได้เติบโตมาในราชสำนักที่ส่วนใหญ่มีแต่ผู้ชาย ทำให้เธอได้เรียนรู้ทักษะอย่างการฟันดาบและขี่ม้ามาตั้งแต่เด็กก่อนเข้าอภิเษกสมรสกับกันกาธา มหาราชาแห่งจันสี และทั้งคู่ได้รับบุตรบุญธรรมไว้ก่อนที่องค์มหาราชาจะสิ้นพระชนม์ลง โดยไม่มีรัชทายาทโดยสายเลือดไว้สืบราชสกุล อย่างไรก็ตาม ข้าหลวงใหญ่แห่งอังกฤษประจำอินเดีย ในฐานะผู้คุมกฎแห่งอนุทวีปอินเดีย ประกาศไม่รองรับราชบุตรบุญธรรมเพื่อเป็นรัชทายาทของทั้งคู่ ก่อนผนวกเอาดินแดนแห่งจันสีเข้าเป็นส่วนหนึ่งของจักรวรรดิอังกฤษ แต่ลักษมีไบก็ได้ปฏิเสธที่เสียอาณาจักรให้กับอังกฤษ หลังจากนั้นเธอได้ก่อการกบฏในปี 1857 ที่เมืองมีรุต เธอได้ประกาศตัวเป็นผู้สำเร็จราชการแห่งจันสี ใช้อำนาจในการปกครองแทนองค์มหาราชา ก่อนจัดเตรียมกำลังรบของตน โดยมีกองกำลังกบฏในพื้นที่ใกล้เคียงให้การสนับสนุน ด้านกองกำลังของบริษัทอีสต์อินเดียและจักรวรรดิอังกฤษ ก็ค่อยๆจัดการกองทัพกบฏในพื้นที่ต่างๆ และลุกคืบเข้าใกล้นครจันสีอย่างช้าๆ จนกระทั่งเดือนมีนาคมปี 1858 กองทัพแห่งจักรวรรดิอังกฤษก็ได้ล้อมเมืองจันสีเอาไว้ได้ แต่แม้จะเจอกับกองกำลังที่เหนือกว่า เธอก็ไม่ยอมแพ้ ลักษมีไบพร้อมกับองครักษ์กองเล็กๆ ได้หลบหนีออกจากเมือง หลังทหารอังกฤษบุกทลายแนวป้องกันเมืองเข้ามาได้ เพื่อเข้าไปร่วมกับกองกำลังกบฏกลุ่มอื่นๆ แต่หลังจากนั้นไม่นานด้วยกองกำลังและวิทยาการที่เหนือกว่าทำให้กองทัพของจักรวรรดิอังกฤษได้รับชัยเหนือกลุ่มกบฏในที่สุด และในการต่อสู้ครั้งสุดท้าย ลักษมีไบก็ได้เสียชีวิตท่ามกลางสนามรบจากการถูกยิงตกลงจากหลังม้า ในวันที่ 18 มิถุนายน ในปี 1858 โดยในจักรวาลของ Fate Grand Order ลักษมีไบได้ปรากฏตัวมาครั้งแรกในเรื่องราวของยุคเสตราปฐมกาลแห่งการเริ่มต้นและจุดสิ้นสุด โดยเธอที่ปรากฏมานั้นจะได้รับพลังของอาลักษมี เทวีแห่งความโชคร้ายโรคร้ายและความยากจน แต่แม้ว่าเธอจะมีพลังของเทพเจ้า แต่ลักษมีไบก็มักจะไม่รู้สึกถึงพลังของอาลักษมีในตัวของเธอเลย แต่ในบางครั้ง พลังของอาลักษมีก็ได้รั่วไหลออกมา และนำพาความโชคร้ายมาสู่เธอ และเธอไม่มีความปรารถนาต่อจอกศักดิ์สิทธิ์ นั่นเป็นเพราะเธอรู้ว่าในตอนนี้ จันสีได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของประเทศที่ถูกเรียกว่าอินเดีย ดังนั้นดินแดนของเธอจึงอยู่ในความสงบ เธอจึงไม่มีความจำเป็นใดๆที่ต้องเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เกิดขึ้น โดยในด้านทักษะการต่อสู้ ลักษมีไบใน Fate Grand Order เธอจะใช้ดาบและปืนไรเฟิลเป็นอาวุธหลัก และรูปแบบการโจมตีของลักษมีไบจะใช้เทคนิคที่เน้นการหมุนร่างกายเพื่อเพิ่มความพลิ้วไหวในการโจมตี ความสามารถเฉพาะคลาส ต้านทานเวทมนต์ระดับ A ลบล้างเวทมนต์ที่มีคำร่าย4บทลงไป ทำให้แม้แต่เวทพิธีกรรมหรือเวทระดับสูงในปัจจุบัน ก็ไม่สามารถสร้างผลกระทบให้กับผู้ที่มีความสามารถนี้ได้ การขับขี่ระดับ B ความสามารถในการขับขี่ยานพาหนะทุกชนิด แม้ว่าสิ่งนั้นจะไม่มีอยู่ในยุคสมัยของตนก็ตาม แต่จะไม่สามารถขับขี่เหล่าสัตว์อสูร สัตว์เทพและเผ่ามังกรได้ แกนกลางศักดิ์สิทธิ์ของเทพธิดาระดับ C ด้วยการที่เธอมีพลังของอารักษมีทำให้ความสามารถนี้เปลี่ยนเธอเป็นวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้าตราบใดที่ยังมีความสามารถนี้อยู่ ความสามารถเฉพาะตัว เสน่ห์แห่งราณีระดับ B บวก ความสามารถที่แสดงให้เห็นถึงทักษะการบัญชาการกองทัพและความสามารถพิเศษในระดับสูง โดยความสามารถนี้จะทำให้กองทัพใต้บัญชาการจะมีพลังที่เพิ่มสูงขึ้น แต่ความสามารถนี้เป็นความสามารถที่ไร้ประโยชน์เมื่อต้องเผชิญหน้ากับอีกฝ่ายแบบตัวต่อตัว Noble Phantasm นาหินเดงเก ดินแดนที่ยืนหยัดการล่าอาณานิคมระดับ B ประเภทต่อต้านกองทัพ เป็น Noble Phantasm ที่แสดงให้เห็นถึงเจตจำนงอันแรงกล้าและความปรารถนาที่จะปกป้องบ้านเกิด โดยเดิมมันจะเป็น Noble Phantasm ประเภท barrier ที่จะสร้างอาณาเขตป้องกันสมบูรณ์จากการโจมตีของศัตรู และด้วยการที่เธอถูกเรียกมาในฐานะ Servant Class Saber ทำให้มันถูกเปลี่ยนเป็นความสามารถที่จะทำลายศัตรูทั้งหมด โดยเธอจะปลดปล่อยพลังที่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่นและสิ่งที่เธอต้องแบกรับ ให้กลายเป็นการโจมตีแบบกวาดวงกว้างเพื่อใช้ทำลายกองทัพของศัตรู ครับก็จบกันไปแล้วนะครับกับข้อมูลในคลิปนี้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ